สวัสดีครับ DIY Channel ครับเอาบ้านมาฝากครับ วันนี้กิติเอามาฝากนะครับ เป็นทางเลือกในการซื้อบ้านนะครับ บ้านหลังนี้สวยนะครับ กิติรับประกันเลยครับ เป็นของโครงการลุงนัทครับเพิ่งทำเสร็จครับ ผมลงคลิปไปวันก่อนครั้งหนึ่งครับ อันนั้นขอโทษนะที่มาลงซ้ำอันนั้นยังไม่เรียบร้อยครับ วันนี้ก็ขาดอยู่ บันไดทางขึ้นที่กั้นขอโทษที่กั้นน้องหมา อีกบานเดียวจบนะฮะนอกนั้นเสร็จหมดแล้วลงสีเมื่อเช้าเรียบร้อยนะลงเงาไว้ด้วยครับ ก็ DIY มากวักใครสนใจซื้อบ้านของลุงนัทนะฮะฝีมือดีนะครับ สายชายแดนใต้ นะฮะคนใต้ก็ส่ง อย่าลืมคนใต้ก็ส่งนะใครดูคลิปนี้อยู่นะสามชายแดนใต้ก็มีปัตตานียะลานราธิวาสถ้าต้องการบ้านหลังนี้นะ ส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลย นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ตรงระเบียงกับซุ้มศาลากว้าง8 เมตร ลึก3 เมตร ฝากจากฝั่งนู้นนะฮะฝั่งระเบียงด้านในก็คือ มาถึงหัวมุมห้องฝั่งนี้ก็7 เมตร 50นะครับ ลึกนี่6 เมตร เฉพาะตัวเรือนนะฮะ ก็อยู่ที่75 ตารางเมตรนะตอบโจทย์ลูกค้าครับ มี1ศาลา มี1ระเบียงหน้า ระเบียงข้าง แล้วก็มีตัวเชื่อม แล้วก็มี1ห้องรับแขก2ห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ75 ตารางเมตร มีหยดน้ำล้อมรอบฝีมือลุงนัทนะฮะ มีมุกยื่นให้อีก50 เซนนะครับ นี่มุกยื่นตรงหัวมุมห้องนะฮะ นะครับบ้านหลังนี้ก็ถือว่าสวย ฝาแบบแนวนอนนะฮะหรือว่าเรียกว่าฝาแป้นเกล็ดนะครับ มีสันตะเข้ศาลาก็มีสันตะเข้ตัวบ้านหลังคาก็มีสันตะเข้ ช่างนะก็ทำผสมผสานนะครับ ปั้นหยาแล้วก็จั่วผสมผสานกันนะฮะก็ออกมาเป็นแบบประยุกต์นะฮะปั้นหยาสไตล์ ก็เรียกปั้นหยาผสมกับจั่วออกมาเป็นแนวประยุกต์นะครับ สวยงามครับ ฝีมือดีครับท่านผู้ชมละเอียดหยดน้ำล้อมรอบหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอน นะฮะกระเบื้องลอนคู่นะฮะมีมุมนี้ย้อนแสง เสาหน้า6นะครับเสาหน้า6เสก็ หน้า8นี่ฮะเสหน้า8ใหญ่นะท่านผู้ชมนะฮะยกสูงได้ใส่ต่อเสาปูนได้เสาไม้ได้ หรือจะเอาเสาประมาณนี้ก็อยู่ที่70 เซน75 เซนนะครับท่านผู้ชม นะฮะวันนี้ก็ DIY เอามาฝาก นะฮะ DIY เอามาฝากหากเพื่อนๆสนใจก็ดูฮะดูเสามีการแกะร่องขอบอย่างดีเลย นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะโอเคนะฝีมือดี นะครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมฝั่งนี้นิดนึง ฝั่งด้าน ศาลานะฮะศาลา โอเคครับ อันนี้สเลนกั้นอยู่ ปิดร่มอยู่นิดหนึ่งอันนี้เพื่อนๆอย่าว่านะ <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาเยี่ยมดูข้างในนิดหนึ่งว่าสวยงามแค่ไหน นะครับอันนี้ก็ บันไดทางขึ้นก็ตรงนี้ก็3ขั้นบันได นะครับความกว้างก็อยู่ที่1เมตร50เกือบ1เมตร50นะ เกือบ1เมตร50นั่งเมตร50นั่นแหละนะอ่ะบันไดทางขึ้นเมตร50แล้วก็นี่ตัวเชื่อมระหว่างศาลากับระเบียงแล้วก็ถัดไปก็เป็นนอกชานหรือว่าระเบียงข้างเมตร50อีกไปถึง6เมตรเลยครับนี่คือ ศาลา3x3 และใหญ่มากพื้นที่นะฮะมีต่างระดับอยู่นิดนึงนะฮะแล้วก็เพดานก็ตีแบบแนวเรียบๆอย่างที่เห็นนะครับนี่คือศาลาลูกใหญ่3x3 นะฮะแล้วก็เมื่อซูมกล้องมาทางด้านขวาก็จะเป็นระเบียง 3x3 นะครับลายไม้สวยงามลุงนัดให้ไม้เกรด A เลย นะครับฝ้าเพดานช่างคนนี้ก็ตี ไว้บนจันตันนะฮะจันทันเขาเรียกว่าลูกเล่นเพิ่มความลูกเล่นสวยงามก็เพื่อนๆก็เห็นแบบเดิมๆมาก็นี่ก็คือดัดแปลงให้มันหลากหลายนะครับมุกยื่นออกมาด้วยตัวห้องนะครับ ตัวห้องนี่กว้างถึง3เมตร30นะครับแต่ว่ายื่นออกมาอีก50เป็น3เมตร50 3เมตร50คูณ3เมตร30แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูในข้างในเรามาดูนัดบานประตูทางเข้าก่อนห้องรับแขกด้านหน้าก็เป็นประตูพับได้4 6บาน6พับ3พับนะ1 2 3ฝั่งข้างฝั่งซ้ายก็เป็น6พับพับออกด้านข้างนะพอพับแล้วก็จะเชื่อมต่อกับระเบียงเลยโล่งฝั่งด้านซ้ายก็ของตัวบ้านก็พับได้เหมือนกันนะเปิดเมื่อไหร่โอ้โหห้องรับแขกนี่ถือว่ากว้างขวางเลยครับท่านผู้ชม3x6ไปถึงนู้นสุดหน้าต่างของหน้าห้องน้ำตัดห้องน้ำไปประมาณ1เมตรกว่าครับผมดูแล้วตรงนั้นก็ประมาณ1เมตรสัก1เมตร80ประมาณนะท่านผู้ชมอ๋อ1เมตรคูณ1เมตร50ก็แล้วกัน1เมตร50คูณ2เมตรแล้วกันขอโทษที นะประมาณก็ถือว่ากว้างขวาง1เมตร50แล้วกันโอเคนี่คือฝ้าเพดานนะฮะลักษณะการทำนี่ฝ้าภายในตีแนวตรงนะครับท่านผู้ชมตีแนวตรงฝ้าเพดานก็ตีก้าบางใบนะฮะ ห้องรับห้องข้างนอกนะ เขาเรียกว่า ฝาบ้านก็ตีแนวนอนข้างในก็ตีแนวตั้งนะครับแนวตรงนะฮะตั้งขึ้นนะฮะแล้วก็บานประตูเป็นประตูลูกบิดนะครับนี่ ถือว่าประตูบานทึบนะฮะบานทึบประตูลูกบิดนะครับท่านผู้ชมนะห้องรับแขกที่เดียวอย่างเดียวที่เป็นประตูหน้าถังประตูเฟียมนะฮะเข้ามาจากบ้านจาก ทางเข้าบ้านนะอันนี้คือห้องนอนห้องที่1นะครับขนาด3เมตร50คูณ3เมตร30โอเคนะ วันนี้ DIY ก็มาฝากห้องที่2ครับขนาด3เมตรคูณ3เมตร30ถือว่าห้องใหญ่นะท่านผู้ชม2ห้องนอนแล้วนะฮะตอบโจทย์ลูกค้านะครับมีหน้าต่างทั้งด้านข้างและด้านหลังฝ้าเพดานก็ต้องตีตามหลังคานะท่านผู้ชมก็คือตามจันทันโอเคครับอย่าลืมนะครับวันนี้ DIY มาฝากนะครับตอบโจทย์ลูกค้าครับ1ระเบียง หน้าระเบียงข้างเป็น2 1ศาลา1ห้องรับแขกแล้วก็2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับโอเคแค่นี้นะครับส่วนห้องครัวนี่เพื่อนๆสามารถต่อเติมได้ไว้ข้างนี่ไว้ตรงไหนก็ได้ข้างหลังก็ได้นะครับอันนี้คุย เขาทำมาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยวันนี้ต้องไปก่อนแนะนำแบบบ้านเดี๋ยวเวลาซื้อบอกว่าดูมาจากกิตตินะครับลุงนัทลดไอ้หลายหมื่นรับรองรับประกันเลยฝีมือดีสวยวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ